สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ วี สอง ฮะ แล้ววันนี้ครับ เรามาเจอกับ ผู้จัดฟุตบอล หญ้าเทียมที่ผมพูดได้เลยนะว่า การันตีว่ะเรื่องความยิ่งใหญ่ของรายการ และต้องบอกว่าทุกปีที่เขาจัดใช้เวลาแค่แป๊บเดียวทีมเต็ม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาพวกเขาคือใครครับผมวันนี้ครับต้องขอบคุณครับกับตันแปะครับ แอท พี เอ อี หนึ่งแปด ครับช่องทางดูฟุตบอลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสำหรับแข้ง ทู แซด ครับคาร์บอนครับสำหรับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกครับของประเทศไทยครับแล้วก็ต้องขอบคุณครับเสื้อพิมพ์ลายครับนี่ครับแบรนด์คอมพาร์ตครับคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ตครับขอบคุณครับเสี่ยป้องครับรับซื้อรถมือสองครับโดยเฉพาะ Honda ครับจบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลครับและท้ายนี้ขาดไม่ได้ครับสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ครับต้องขอบคุณด้วยครับพี่เต้จอมบึงครับกับ สนามนี่ครับ ซี เอส Sport Club ครับแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะสมฉายานามหรือเปล่ากับแก๊ง หนุมาน ลพบุรีครับไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการบังนานจัดให้ วี สอง ครับวันนี้เรามาอยู่กับอ่าอีกเขาเรียกว่าอะไรบุคลากร
เรียกอะไรก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
บุคลากรดิ
บุคลากรมันครูอาจารย์ก็เรียกไม่ได้เป็นครู
ก็ต้นแบบไงต้นแบบไง
อ๋อโอเคโอเค
ก็ถือว่าเป็นต้นแบบของ
โอเคโอเค
คนลพบุรีไง
โอเคโอเควันนี้ครับ
ไม่ใช่คือ ท่านประธานจะทะเลาะกับผมตั้งแต่เริ่มเลยหรือไง
ไม่ใช่ก็เราสไตล์นี้อยู่แล้วไงไม่ได้ท้อนี่
อ๋อ อ๋อ
นี่บอกให้น้องฟังเฉยๆเออ
อ๋อ คือบุคลากรต้นแบบของวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆของลพบุรีแล้วกัน
โอเคโอเคได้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 
ได้ไหม นี่คือโฉมหน้า ใช้คำว่าโฉมหน้าได้ไหม ได้ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวคิดว่าไม่ได้ไง
ก็ได้แล้วแต่เลยโอเค ได้หมดแหละ
อ่ะเอานี้คือโฉมหน้าครับสำหรับอ่าผู้จัดรายการบรสกหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของบรรลัยไส้ไก่ปีนี้เดินทางมาถึงปีที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดครับ
ว้าวมันจัดนานจังอ่ะ
เอ้ยขิงดิเจ็ดแล้ว
นี่เดี๋ยวอ่ะแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมผมต้นนะครับบรรลัยไส้ไก่นะครับธีรพลสกุณาประธานบรรลัยไส้ไก่นะครับหรือเพื่อนๆเรียกว่าประธานต้นหรือไอ้ต้นอะไรนี่แหละแต่เราไม่ได้ซีเรียสไม่จะใครจะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่ผมก็ยังเป็นต้นคนเดิมของเด็กลพบุรี
เรา เรา จะบอกว่าเราสามารถเป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้
เป็นได้ไหมเหรอผมอาจจะช่วยไม่ได้ทุกอย่างหรอกแต่ผมคอย support นู่นนี่นั่นได้
อ่าฮะ
ถ้าเป็นเรื่องฟุตบอลเราเต็มที่เป็นเรื่องที่เราช่วยได้ช่วยน้องช่วยพี่ช่วยเราช่วยได้
เต็มที่ แล้วได้ข่าวว่าจะมีประธานคนใหม่ขึ้นมาแล้วได้เป็นไหมคนนั้น
คือบวชกันแล้ว
อ่า
คือประชุมกันที่แล้วประชุมกันสิบประชุมเฉพาะ ผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยประมาณยี่สิบคน
อ่าฮะ
ให้ยกมือเลยใครจะเอาใครจะเอาให้ยกมือ
เขาเกือบได้เป็นประธานกล้วย
ใช่
และสรุป
ไม่มีใครยกให้มัน
ก็เลยต้องเป็น
ก็ยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดแค่นั้นเอาเรื่องฟุตบอลวีวง
อ่า
วี พี มาเกี่ยวข้องอีกว่าถ้าผมแพ้ถ้าพี่แพ้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ออกจากวงการไปเลยก็คือยิ่งยิ่งหนักสุดคือตอนที่เราป่วย
อ่าฮะ
เราดิไม่รับข่าวสารอะไรทั้งสิ้นเราแบบโอ้โหแบบ
ตอนที่
ป่วย
ไปนอนโรงพยาบาลตอนนั้น
ป่วยเดือนนึงอ่ะ
อ่าฮะ
ให้กล้วยดูแลแล้วก็ให้พี่จักรดูแลว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ส่งบอลแต่มันใกล้ส่งมันใกล้ส่งบอลฟันรอบประเทศแล้วไง
อ่าฮะ
ใช่ไหมล่ะเราเป็นห่วง
อ่า
กลัวว่าเพื่อนจะทำ เหนื่อยกลัวแบบเหนื่อยเราก็ให้กล้วยดูแลให้พี่จักรดูแลให้พี่โบ๊ทพี่จอดูแลที่เป็นอ่าหัวหัวของอะไรไก่นะ
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ
หั่นเก้าอี้หั่นขาเก้าอี้เราเฉย
เลวล่ะ
ออกมาจากโรงพยาบาลไม่มีใครเอากูเลย
จริงเหรอ
จริงกล้วยอย่างเดียวเลยงงอะไรวะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะนี่นี่แค่เดือนเดียวนะ
เขาไม่น่าเป็นคนเลวขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ยมันเลวนานแล้วโอ้โห
จริง
มันเลวนานแล้ว
อ่าโอเคนี่แค่เปิดหัวนะท่านผู้ชมนะเอาเรื่องจริงแค่เปิดหัวยังสนุกขนาดนี้เลยกับรายการบรรลัยไส้ไก่
ครับ
ปีนี้วันเดี๋ยววันนี้ผมขอถามแบบ ที่ทุกคนเขาไม่เคยถามดีกว่า
อะดิ
ที่ผมมองว่าหลายๆคนไม่รู้หรอกผมเองก็เพิ่งรู้
อ่ะ อ่ะฮะ
เอาเรื่องจริงเลยนะอยากจะรู้จริงว่าประธานต้นเนี่ยเข้าวงการฟุตบอลได้ยังไงรวมถึงเดินสายรวมถึงอาชีพที่ผ่านมา
เมื่อย้อนไปสักประมาณ ยี่สิบห้าปีดีกว่า เฮ้ยโอ้โห ก็ต้องตอนนี้สี่สิบกว่าแล้วอะ
โอ้โหพี่แก่
แต่หน้าพี่อาจจะ
เออเออ
เด็กกับมันนานหน่อย
เออเออ
มันก็เออคนค้านๆกันมันค้านๆใช่ไหมล่ะใช่ป่ะเออดูดูหนังหน้าดิโอ้ใช่ไหมทีเนี้ยถ้าย้อนไปยี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยพี่ยังเป็นพวกนักบอลแบบอ่า
เออไม่เป็นไร
ตัวของลพบุรี
อ่าฮะ
ไล่มาจากโรงเรียนโรงเรียนทั่วไปแล้วก็เล่นให้ลพบุรีเล่นเขต
อ่าฮะ
ยาวมาจนถึงอายุสักประมาณเล่นแต่อายุเล่นเขตตั้งแต่ตอนอายุสิบเจ็ด
อ่าฮะ
คือเล่นลพบุรีเลย
โอ
คือเล่นลพบุรีแต่ไม่ได้เล่นง่ายๆนะบาง
้ อ่าฮะ
เล่นยากเพราะว่ากว่าจะมาติดเมื่อก่อนลพบุรีมัน มีแต่พวกผู้ใหญ่เก่งๆรุ่นพี่เราเก่งเยอะ
ใช่ แล้วเมื่อก่อนติดตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอ่ะ
สิบเจ็ดเป็นเด็กเลยคนเดียว
สิบเจ็ดนี่อยู่มอะไรมห้า
มห้า
คุณเด็กน้อยอยู่เลย
คนเด็กน้อยหัวโปกเด็กน้อยเลยจริง
ไปอยู่กับพวกผู้ใหญ่เลย
พวกผู้ใหญ่เลย
พวกกระใช้หิ้วรองเท้าอะไรมั่งอะไรมั่ง
โอ้ นิ้วนี่ล็อก <laughs> นิ้วนี่ล็อกเลย
เล่นเล่นนิดหน่อยเน้นหิ้วรองเท้า
นิ้วล็อกเลย
เออเออ
แต่ถามว่ามันก็ดีนะอยู่กับเราอยู่กับคนโตมันจะเด็ก
อ่าฮะ
อยู่กับรุ่นเดียวกันแต่กับรุ่นเด็กๆเราไม่ค่อยได้อยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
โตมาแล้วก็ เด็กๆโตมาแล้วก็ชงมือเนี่ยไม่พักเลยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะ
อ่าอ่า
มือนี่แข็งเลย
อ่า
จก จกน้ำแข็งเลย
จกเลย จก
<laughs> ไม่พักเลย
ก็ต้องดูแลรุ่นพี่
ดูแลแต่เราก็ติดมาเรื่อยๆพอหมดเวลาหมดเวลาหมดมันมันหมดมันหมดแบบหมดรุ่นของรุ่นพี่เนี่ย
อ่าฮะ
รุ่นที่เราจะขึ้นมาคือเราแล้ว
อ่าฮะ
เราเริ่มเป็น senior แล้ว
อ่าฮะ
เริ่มติดเริ่มก็คือขึ้นชุดใหญ่ของลพบุรีนู่นเนี่ยเป็นเป็นเขตหนึ่งไปเล่นกีฬารอบประเทศ
อ่าฮะ
เยาวชนแห่งชาติสมัยก่อนต้องมี
อ่าฮะอ่าฮะ
นักบอลต้องผ่านจุดนี้
อือฮึ
เล่นรอบประเทศสิบเขตเขตหนึ่งที่เขตสิบอย่างเงี้ย
แล้วมาสู่เดินสายยังไง
ตอนนั้นตอนที่เป็นนักบอลน่ะก็เดินสาย
อือฮึ
แอบเดินสายเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไม่มีซ้อม
อือฮึ อ่าฮะ
ซ้อมจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ
ตามโรงเรียน
ก็เหมือนเหมือนเด็กเด็กอาชีพทุกวันนี้แหละ
เหมือนบอลอาเหมือนบอลอาชีพแต่มัน
ที่แอบเดินสายเออ
เออแต่เมื่อก่อนมันไม่ใช่อาชีพเหมือนตอนนี้
อ๋อ
มันเป็นกึ่งอาชีพ
อ๋อ
อ่ากึ่งอาชีพกึ่งอาชีพที่แบบว่าเอ้ยคน จะเล่นเนี่ยต้องมีเรียนด้วย
อือฮึ
ถูกไหมเพราะว่าพี่มาเรียนมหาลัยที่จันทร์เกษม
เมื่อก่อนเนี่ยบอลอาชีพเนี่ยจะมีต้นสังกัด
มีมีมี
อย่าง มหาลัยมั่งอ่าที่ทำงานมั่ง
อ่า
รัฐวิสาหกิจมั่งธนาคารมั่งเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้
ใช่เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
ก่อนที่จะมาถึงตลาดการซื้อขายทุกวันนี้
ใช่
และจุดเปลี่ยนจากนักฟุตบอลอ่ามาเป็นผู้จัดรายการใหญ่ของลพบุรีเนี่ย
ตอนอย่าบอกว่ารายการใหญ่เลยเพราะว่าเอาตรงนะเพราะว่าตอนแรกอะที่พี่จัดอะเมื่อครั้งเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะ
อือฮึ
เรายังโนเนมอยู่เลย
อือฮึ
เรายังเป็นทีมที่คนไม่ให้การยอมรับเอาไว้ว่าจริงๆคือแกะดำ
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ
เพราะว่าเขาไม่รู้จักพี่แต่เราอยากจะ
อ่าฮะ
เห็นเพราะว่าเราอยากให้คนได้คนลพบุรีอะ
อ่าฮะ
ได้ดูบอลแบบบอลในกรุงเทพอะ
อ่าฮะ
เราคิดอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าในหัวเราคิดแบบนั้น
อ่าฮะ
เราบอกกับเพื่อนว่า อยากจัดว่ะเพื่อนก็
เออ
ต้นว่าไงว่างาน
สนับสนุนกัน
สนับสนุนกัน เราอยากให้คนลพบุรีได้ดูบอลแบบดีๆบอลรายการดีๆแบบตั้งแต่ดีๆเข้ามาปีแรกเนี่ย จัดห้าหมื่นมั้งครั้งครั้งแรกจัดห้าหมื่นก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแหละ
อือฮึ
เงียบ ไม่มีไลฟ์สด
ครั้งสอง
เงียบแสนหนึ่งยังเงียบเลย มันมา
อืม
อะไรอะไร
ครั้งสามอ่ะ
ครั้งสาม
อืม
ครั้ง ทำไม
ได้เวลาได้เวลาเฉิดฉายกูแล้ว
ครั้งสาม
ครั้งสามครั้งสามเอ้าพูด
ครั้งสามเนี่ย
พูดเต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะ
เออครั้งที่สาม
ครั้งเลยไปเลยได้ไหม
ฮะ
เลยครั้งที่สามเลย
ครั้งสามครั้งสามนี่คือจุดเปลี่ยนเลย
เอาครั้ง ครั้งสามนี่คือจุดเปลี่ยนเอาจริง
จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยน
ครั้งสามนี่คือจุดเปลี่ยนเพราะว่า
ครับ
มีคนให้ความสนใจเยอะขึ้นเพราะว่าพี่เริ่มมาเดินสายในกรุงเทพเยอะขึ้น
ใช่ อือฮึ
ฮะก็เริ่มรู้จักนู่นนี่นั่น
อือฮึ
จนได้มาเจอ บอสแจ้
โอ้
เจอบอสแจ้ก่อน
เออเจอบอสแจ้แล้วเจอบอสแจ้แล้วอ้าว
เราเจอบอสแจ้
อืม
โจโจ้เออโจโจ้นางเลิ้งโจโจ้เจเจแนวเนี่ย
อ่ายังไม่ถึงกูยังไม่ถึง
แนะนำให้บอสแจ้รู้จัก
ครับ อ่า
รู้จักอะไรอย่างงี้
อืม
เราก็
นี่ก็บอสแจ้แล้วนี่บอสแจ้นั่นนี่บอสแจ้
ใช่ใช่ใช่กูรู้แล้วนะเลยบอกเซลว่าแจ้
อืม เออ
ทีเนี้ยเราก็บอกเออได้คุยกับแจ้แจ้บอกว่าพี่ ให้ผมช่วยอะไรบอกนะอะไรเงี้ยน้องพูดแบบนี้เลยเราก็เลยบอก
เอาละ ถึงบอสแจ้แล้วนะถึงบอสแจ้แล้ว
เราเลยบอกว่า ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวรอปีนี้ดูดูรายการนี้ไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าว่ากันถ้าพี่ดีจริงสำหรับที่สำหรับน้อง
อ่า อ่าฮะ
โอเคน้องจัดการดีลกันอะไรเงี้ยก็เริ่มมีเอ้ยเพิ่งข้ามเนาะเดี๋ยวข้ามไปเพราะว่าปีนั้นน่ะรู้สึกว่าจะมีนักพากย์
เออ อืม
ที่พี่ได้ไปติดต่อไว้
อือหือ
ก็คือไอ้มาด
โอ้โห
แต่มาดไม่ว่างไอ้มาดไม่ว่างก็เลยอีกเยอะก็เลยดีลอีกดีลนึงได้ดีลอีกดีลนึงบอกกล้วยอยากได้นักพากย์ที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะ
เออ เอาละ
เอออยู่ในกรุงเทพอ่าพี่ไม่รู้ว่าแน่ใจว่าเขาอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่อะไรนะเพราะพี่เจอที่สนามบอลบ่อยใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
ก็ได้รู้จักบางนาน
อืม เอ้
นกรู้จักไหมอ่า
ยเอ้ยหรือเนี่ยคนนี้เป็นคนดีเป็นคนดี
อ่าบางนานแล้วก็พี่ยอก
อ่า
อ่าก็เลยบอกเอ้ยสองคนนี้ถ้ามองนะพี่มองนะ
อ่า
ถ้าเอาเขามาเนี่ยเขาอาจจะดำเนินรายการเราให้มันดูแบบว่า smooth แล้วก็ เออ
มันดีอ่ะ
มันดีอ่ะเขาโอเคดิวพอดิวมาเออเฮ้ยเขามาเว้ย
ก็เลย
มันก็เลยทำให้เรามีมิติ
อ่า
มิติในการอ่าจัดฟุตบอลเมื่อมากขึ้นแล้วครั้งนั้นครั้งที่สามเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
เราไม่รู้ว่าจากบางนานหรือว่าจากใครนะ
โอ้ย
แต่เราก็ยกเครดิตให้
เออเออ
ให้น้องมานิดนึง
เออมันต้องนิดนึงอ่ะต้องมีอ่ะเอาจริงครั้งหนึ่งครั้งสองไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
เออ เอออ่า
ครั้งที่เกือบดังตั้งแต่ครั้งที่สองแล้ว
สามอืมใช่
เกือบดังตั้งแต่ครั้งที่สองแต่ครั้งที่สองทำไมถึงไม่ดัง บิดคนพากย์ครับ
บิด
บิดคนพากย์ครับนี่เดี๋ยวผมจะพูดในรายการนี้ให้หมดเลยนะเอาเรื่องจริงนะผมจะพูดให้หมดเลย รายการครั้งที่หนึ่งไม่ต้องไม่ต้องอย่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดผมหน้าที่ผมหน้าที่ผม
อันนี้ อันนี้
เอาเรื่องจริงนะผม cancel งานที่ผมรับไว้ทั้งหมดเลยเพราะผมอยากไปลพบุรีมากเลยเอาเรื่องจริงเพราะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งต้องยกเครดิตให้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 กับอ่าชุดอาจารย์อาจารย์แดง
อ่าไอ
พี่ต้น
เบี้ยวอ่าจะเบี้ยวใช่ไหมกรรมการใช่ไหม
อ่า อ่าชุดชุดนั้นชุดอาจารย์แดง
เขาแนะนำให้
อ่าเขาแนะนำบอกว่าเนี่ยบางนานน่าสนใจไปมั้งเดี๋ยวผมคุยให้นู่นนี่นั่นคุยเสร็จสรรพหมดเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ cancel งานหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
อยากเกิดอยากเกิด
ถึงวันศุกร์ครับ
อยากเกิด
ฮัลโหลพี่อ่างานเขาแล้วผมจะต้องไปกี่โมงอะไรกี่โมงงานเรื่องกี่โมง อ๋อบางนานเดี๋ยวปีนี้เขาขออนุญาตใช้อ่านักพากย์ในท้องที่เลยครับ
<laughs> นักพากย์ในท้องที่ก็คือจากกล้วยกล้วยเป็นคนนั่นนะพี่ไม่เกี่ยวนะ
กล้วยพูดว่าไงกล้วยพูดว่าไงอยากรู้อ่ะ
ไอ้กล้วยบอกว่าพี่ เราก็มีฝีมือเราก็พากกันได้นี่หว่าพี่
เออ
ไม่เห็นต้องไปพึ่งพึ่งพาสองคนนั้นเลยอ้าวอันนี้คือพูดนะ
อ่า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 
อันนี้พี่พี่อันนี้คือพี่อยากพี่เหยียบมาทั้งหมดห้าปีเหยียบเหยียบกับดงดินมาห้าปีพี่ขอพูดแล้วกันเนาะ
ได้ได้เล่นกล้วยได้เล่นเออ
ใช่ไหมล่ะเออจะโทษพี่ก็ไม่ใช่พี่ก็อ่าโอเคแล้วแต่น้อง น้องอยากพากรายการตัวเองอ่ะ
อ่า
กล้วยมันก็คือเหมือนรายการตัวเองอ่ะใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่า
อ่ะก็ยอมน้องมันเออไม่ต้องไปจ้างนู่นจ้างนี่มามันเรายัง save cost อยู่เรายังเล็กๆอยู่รายการเล็กๆใช่ไหมล่ะ
อ๋อ แต่ก็ครั้งที่สามพอมีพวกผมไปเทิร์นโปรไปเป็นไง
ดีเออได้
ดัง ที่หนึ่ง
ได้ ไลฟ์สดด้วยก็เลย
ที่หนึ่งเทิร์นโปร
วันนั้นได้ไปเจอพี่หนึ่งก็เลยคุยกันเออได้หนึ่งมา
อ่า
ไลฟ์สดก็คุยกันเออโอเคพี่ตามนั้นเลย
อ่า
มันก็เลยตามนั้น
แล้ว อยากจะทราบว่า ชื่อรายการมันมีเยอะแยะมากมายเลย ทำไมมันต้องเป็นบรรลัยไส้ไก่ชื่อแบบเอาเรื่องจริงนะผมไปพากบอลครั้งแรก ชื่อรายการเอานี้ขอโทษนะ
เออไม่เป็นไรหรอกถ้าพูดขนาดนี้พูดเถอะสัตว์
คือพูดตรงๆนะ คือราย <laughs> คือรายการเหี้ยอะไรวะบรรลัยไส้ไก่ เอาเรื่องจริงคือแบบ
ไม่ใช่ รายการชื่อรายการก็เหมือนชื่อทีมพี่ไง ชื่อทีมเราอยู่แล้วไงเราจะไปตั้งชื่อ
อ่า
อ่าคิตตี้ครับครั้งที่หนึ่งมันก็ไม่ใช่มันไม่ได้เหมาะสมกับ
แต่แต่อยากรู้เฉยๆไงว่าทำไมมันต้องเป็นบรรลัยไส้ไก่อะ
มันเป็นคนขี้สงสัยอ่ะ ก็ชื่อทีมอ๋อชื่อทีมก็คือพวกพี่พวกนักบอลสมัยพี่อ่ะ
สงสัยไงอ่ะ อ่า
มันแบบ มัน ไม่ได้เอาไหนอ่ะ
ไม่ใช่คนดีอ่ะ
เออ
คนบรรลัยรวมกัน
เออมันอยู่รวมกันแล้วมันเท่อะ
ถ้าพี่พูดไม่ได้เดี๋ยวผมพูดเองผมพูดเอง
เออคือคือในบ่อไม่มีตัวไม่มีไอ้เข้อะ
อ่า
มีแต่ตัวเหี้ยนึกออกป่ะ
อ่า
คือรวมกันก็คือมันเออเป็นอย่างนี้
อ๋อ
คือเด็กเด็กแบบ
เขาเรียกว่าหัวหัวหัวโปกรวมกัน
เออประมาณนั้นเป็นเออเด็กหัวโจกอะไรเงี้ยมารวมรวมกันเป็นนักบอลแก๊งเป็นแก๊งหัวหัวด้วยกันอะไรอย่างงี้มันก็เลย
เด็กโคง อ่า ก็ไม่รู้จะตั้งอะไรก็บรรลัยแล้วกัน
อืม เออบรรลัยต้องมีแค่บรรลัยนะ
บรรลัยแล้ว
<coughs> แล้วรู้ไหมไส้ไก่มาไง
ไปหิว
น้องพี่ไอ้นี่เรื่องจริงนะ
อ๋อ
น้อง น้องวันนั้นไปแข่งบอลเดินสาย
อ่าอ่า
ที่กรุงเทพนี่แหละ
เออ
เป็นบรรลัยเป็นบรรลัยก่อนตอนแรก
เออเออเออ
ไอคนเนี้ยคนชื่อออมเป็นน้องพี่ที่อยู่กรุงเทพ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าเป็นเตะบอลตอนเย็นด้วยกันแม่งเดินมาถือกินไก่มา
อ่า อ่า
แล้วแบบเป็นหนังไก่อ่ะ
อ่าฮะ
โอ้ไส้เส้ยเต็มเลยอ่ะ
เออ
เราก็พูดถึงบรรลัยมันพูดเลยไส้ไก่แม่งเลยพี่เออก็ของจองดีนี่หว่า
เออ เออ
มันก็เลย ตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่พอ เราส่งบอล พอพูดถึงชื่อเฮียไม่มีแต่คนขำว่ะ
พี่พี่แต่ผมผมมองงี้นะปีนี้นะไปเหมาไส้ไก่ เอาเรื่องจริงเป็นของฝากไง
ออกบ้า
คือแบบทีมไหนเข้ามาเอาคุณต้องกินไส้ไก่อ่ะ
ไส้ไก่ เออ
เออแล้วแบบว่ามันเป็น signature แล้วคนก็ไปโพสต์กันว่ามาถึงแล้วนะบรรลัยไส้ไก่
อ่า
เฮ้ยผมว่าเจียวนะ
ประมาณนั้นไม่ว่าก็ประมาณนั้น
เหมือนเหมือนเราไปเตะบอลอีสานแล้วเขาจะมีไส้ไก่พันไม้ขายแต่ครั้นี้แถวบ้านเรามันไม่มีขายแบบนั้นเข้าใจไหม
อ่า จะบ้าหรือไง
ชั่วโมงนี้ได้ข่าวว่าคนจองที่พักกันแน่นมากเลย
แน่นแล้วเพราะว่าเพิ่งจองให้นักบอลไปแน่นแล้วยี่สิบห้าห้อง
แน่นแล้ว วัน วันที่เท่าไหร่นะรายการ
ยี่สิบแปดมกราเร็วเร็วๆนี้แล้ว
ยี่สิบแปด วันเดียวสิ้นเดือนมกราเจอกัน
เจอกัน
แล้วก็ อี พี นี้จะลงก่อนถึงงานอาทิตย์หนึ่ง
โอเค
โอเค
ได้
ก่อนถึงหรือว่าอาทิตย์ลงงานเนี่ยแหละไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไปไล่คิวงานอีกทีนึง
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวลองงานเยอะชั่วโมงนี้
อ๋องานเยอะอ๋อ
ใช่ดังไงตึง
อืม มีคนหนึ่งหน้าหน้าให้กวยนะ
ใครครับ
ไอ้ดานเนี่ยนะ
ยาปิญชนิดาปอจิชดาคิดโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกิน
ก็
แต่วันนั้นไปวันนั้นไปเตะบอล
เนี่ย
วี พี
อ่าแต่วันนั้นไปเตะบอลวีพีก็ถือว่าให้เกียรติ
แต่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 พูดตรงนี้เลยนะไม่รู้ว่าจะตัดหรือไม่ตัดแล้วบางนาเนี่ยให้ให้เกียรติพี่มากนะ
ครับ
มีบอล วี พี ที่ไหน ห้ามตัดนะถ้าใครตัดนะถ้าใครตัด
เออ
อี พี นี้ตัดตรงนี้ไปนะถ้าเจอหน้านะไม่ต้องมาเจอพี่เข้าลพบุรีห้ามเข้า ถูกว่า
เอาเอาเอาพูดได้พูดได้พูดได้เต็มที่เลย
เป็นบาง บางนาเนี่ยเป็นคนที่ให้เกียรติพี่มากนะ
ครับ
มีบอล วี พี ที่ไหนเรารู้ว่าเราชอบเตะ วี พี ชอบแบบเจอนู่นนี่นั่นแต่เราก็เตะ วี พี ทั่วทั่วนะคนนั้นก็พี่ต้นมาเตะ วี พี เราเนี่ยขับไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเราไป วันนั้นคลองใหม่โอ้โหไกลนะไกลชิบหายอ่ะ
สองชั่วโมงกว่า
ก็ไกลอ่ะ
อ่า
แต่เราก็เตะกว่าจะเตะนู่นยุงก็เยอะนู่นก็เยอะเราก็ไปเอออย่างน้อยยังได้เตะก็ยังดีว่ายังได้เจอพวกเพื่อนพวกน้องเตะตอนนั้นช่วงโควิดเลยนะแล้วก็พอบางนานโทรมาอีกมีงานนึงงานใหญ่ที่ชัยนาท
อ่า คือคืองานของใหม่ไม่ได้อยากคุยอยากพูดถึงงานนี้
อยากคุยไงเนี้ยไองานที่ชัยนาทเนี่ย
เออเอาเอา สองเกอร์
เราก็ไม่ แล้วเราเนี่ยแล้วพอเราถึงชัยนาทเนี่ยเหยียบพอจอดรถถึงชัยนาทเนี่ย
อืม
คำแรกที่คนที่ชัยนาทเจอเราพี่ต้นสวัสดีพี่ประธานสวัสดีพี่อุ้ย อย่าลืมนะว่าเราเคยไปเดินสายที่ชัยนาท
อ่าอ่าอ่า
จนผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่เด่นอ่ะที่อยู่ชัยนาทอ่ะ
อ่า
ประธานเดี๋ยวเตะ วี พี ผมนะเราบอกว่าโหไม่ได้หรอกเตะให้บางนานแล้วสินี่ เราไปปฏิเสธเขาอีก
ใช่
กะว่ากูได้เตะบางนานแล้วเออเตะกับพวกดาราพวกออฟชนะพลอะไรอย่างงี้
อ่าอุ้ยดาราวันนั้นดาราเยอะ
สรุป
สรุปได้เตะกับบางนาน
บางนานบอกพี่กินขนมแล้วพี่มาหาผมวันห้าโมงพี่ไปไหว้พระชื่นใจก่อนเราก็ออกไปไหว้พระนู่นนั่นเราก็เฮ้ยเดี๋ยวห้าโมงเตะแล้วนี่หว่าเราก็รีบกลับมาถึงประมาณสี่โมงเดี๋ยวมารอเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถ
อ่า
ก็หลับรอนู่นนี่นั่นดูคู่ห้างทงห้างทองเตะมงลงหมูลิเตะก็ยังเอ้ยไม่ไปเตะพอชุดเฮ้ย วี พี เริ่มจะเตะแล้วเพราะว่าหมดรอบแล้ว
อ่า
เฮ้ยโทรศัพท์ไม่ดังวะเฮ้ยหรือว่าบางนานลืมวะดูใน inbox ไม่มี พอดูโทรหาบางนานไม่รับ inbox ไปเฮ้ยไม่อ่านไม่ตอบเราก็ใช่เรื่องที่จะเยี่ยงก็หือลือ เฮ้ย ถึงมาแล้วนะไม่ใช่เราก็นอนรอ แฟนบอกว่าพี่ วี พี ลงแล้วครึ่งหนึ่งนะ
เออ
เฮ้ยครึ่งหลังมั้งครึ่งหลังมั้ง
เออ เออ
จนบอกเฮียครึ่งหลังก็ลงแล้วไปกลับเถอะ
โทรกลับกี่ทุ่มมาแล้ว
สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม
โทรไปให้มาเล่น วี พี อ่ะ
โทรมาบอกว่าพี่ ประธานขอโทษจริงๆไม่อยากรับนะ
อ่าอ่า
อยากให้คุยมากเลยวันนั้นนะ อยากให้คุยมาก
ท้ายนี้ท้ายนี้ฝากอะไรเชิญชวนคนไปสนามบอลหน่อยรายการบอลสก
ซอก็
บรรลัยไส้ไก่
ก็ ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้คนที่ว่างวันที่ยี่สิบแปดมกราคม ได้ไปดูฟุตบอลรายการดีๆของลพบุรีสักรายการหนึ่งฝากไว้ในอ้อมใจสักรายการหนึ่ง
อ่ะฮะ อ่าฮะ
มันเป็นรายการประจำปีก็ได้
ครับ
เพราะว่าพี่จัดแค่ปีละครั้ง
ครับ
ถ้าคนไหนไม่ว่างให้เข้าไปดูในเพจ
จ้า
แต่ปีนี้เปลี่ยนจากเพจอ่าเปลี่ยนจากไลฟ์เพจบรรลัยไส้ไก่เป็นเพจคอมพาร์ต
อือฮึ
อ่าเพราะว่าไป ไปไลฟ์สดในเพจคอมพาร์ตอ่าแต่ใครจะเอารูปจะเอารูปถ่ายนู่นเนี่ยบรรยากาศรูปเข้าไปเอาในเพจอ่าบรรลัยไส้ไก่ได้เหมือนเดิม
อือฮึ โอ้เป็นคนที่ทำงานรอบคอบมากเลยนี่คนไป
เพราะ
สนามนี้ก็เท่ากับว่าคุณจะต้องไปดูไลฟ์สดใน
เพจคอมพาร์ต
คอมพาร์ตแต่ว่าไปเอารูปที่บรรลัยไส้ไก่
ได้
ไม่ของแท้
แล้วทีมงานไลฟ์สดผมพี่ก็เชื่อมือว่าเทิร์นโปรเนี่ยเขา smooth อยู่แล้ว เราเขามาตรฐานอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็แบ่งงานแบบนี้แล้ว
ใช่คนภาคดีจัดรายการไอ้ทีมงานเทิร์นโปรเนี่ย เรื่องจริงเอ้าอย่างงึ้งงักเลยอย่างงึ้งงักเดี๋ยวเราพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังว่างๆเลยก็ ไม่ไม่ไม่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของคอมเปอร์เทิร์นเทิร์นโปร ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะ
อ่ะ
ยังก้ำกึ่งอยู่นะว่าหนึ่งหรือบางนาน หนึ่งหรือบางนานหรือหนึ่งขับรถให้บางนาน
เออ
ก็งงนะทุกวันนี้ก็ยังงงนะ
คือเฮ้ย
สงสารนะบางทีแล้วอะ
เฮ้ยตรงนี้ตัดออกกันนะ เนี่ย ผมก็รอฮุบอยู่เนี่ยผมรอแกไม่สบายหรือเป็นอะไรไปนะ
เออสงสารหนึ่งนะบางทีแล้วแบบแต่หนึ่งเป็นคนที่
ไม่ใช่ ผมรอเทคเด็กเด็กหมดแล้วตอนนี้ผม
เออ คนเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายนะ
ใช่ใช่แกแกพูดอะไรนิดหน่อยเชื่อหมดนะ
เออเชื่อหมดเลยแต่แบบ
เออผมต่อหน้าผมก็ทำดีรับหลังนี่ผมโอ้โหเข้าข้างหลังหมดอะ
อืม
หลังบ้านนี่ผมเฮ้ยเด็ก
บางทีก็รับงานเองอะไรเองอะไรเงี้ย
ใช่โอ้เด็กๆเนี่ยผมเลี้ยงทั้งหมดนะผมกะวันไหนพี่หนึ่งเข้า
เออ นี่ก็ช่วงนี้ก็เริ่มดึงไอ้มีเนี่ยมาแล้ว
ได้
ดึงมาแล้ว
โอ้ ย มันเย็นพิมพ์มากดรักให้อยู่เลย จริงจริง
มึงหายางลบมาลบออกเลยนะ
โอเคได้นี่ขอบคุณมากนะท่านประธานครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีของมาฝากเอาเสื้อมาให้หน่อยทีมงาน
โอเคครับผมครับ เสื้ออะไร
เสื้อบางนั้นเลย เอาหน่อยนิดนึงนิดนึง
อ๋อ โอเคโอเคใส่ไหมต้องใส่
อย่าบอกเช็ดรถนะเสื้อคอมพาร์ตนะครับ
โอเคได้
วันนี้มีสนับแข้ง
ติดตรงคอมพาร์ต โอ้คอมทำแค่แล้ว
ทูแซด ใช่ใช่ให้
อันนี้รู้ไหมเป็นอันมีลายเซ็นไหม
มีลายเซ็น
แล้วว่าอันเดี๋ยวก่อนอันที่อันจริงต้องได้ยังไง
อันจริงได้สีเงินลายเซ็นไม่มี
อ๋อคือก็คือ โหอยากได้ลายเซ็นเจ้าของ
เอาเอาตัวท็อปอันนี้ตัวท็อปมาโชว์
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาสีเงินก็ได้เพราะว่าอะไรไอ้ตัวเนี้ยพี่เขาขโมยไปมาแล้ว
เอาเรื่องจริงปะ มีทุกคอลเลกชันอ่ะ
อีกตัวใหญ่ได้แล้ว
ใช่ซื้ออันเดียวแต่มีในรถหลังรถสิบอัน
มีหมดสิบอันหมดเพราะ
อ่ะโอเควันนี้ผมมอบให้ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมแต่แก้วไม่มอบนะ
แม่แก้วไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขโมยมันมา
ไม่แก้วไม่ได้ครับ ฮะ
ขโมยอีกเดี๋ยวขโมย
เจ้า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 ของให้แต่ระดับแข้ง
เออเดี๋ยวขโมยหลังรถมันเยอะ
แต่เราเราก็ตั้งใจทำงานให้เขาแหละเต็มที่อ่ะ นะแล้วก็
ขอบคุณครับ
เสื้อ จากคอมพาร์ตครับแต่ว่าเป็นคอลเลคชันใหม่ของผมนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
นี่ครับตัว limited จะไม่เหมือนตัวที่ขาย นี่
ตรง
ไม่เหมือนตัวที่ขายแตกต่างแตกต่างแตกต่างเพราะว่าตัวที่ขายจะพิเศษกว่านี้
แตกต่างแตกต่างตรงไหนครับ ไอ้เหี้ยไอชิบหาย
นี่ด้านหลังด้านหลังเสื้อบางนานนะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ถ้าถ้าถ้าใส่ไปแล้วไม่โอเคก็เอาก๊อตเทปแปะแล้วก็เดิน
อยากเห็นแบบนั้นไหม อยากอยากเห็นแบบนั้นไหม
มันเสียเสื้อ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ชัยครับที่วันนี้ก็อีกหนึ่ง
โอเค โอเคโอเค
อี พี สนุกจริงสนุกจริง อี พี นี้อาจจะยาวไปหน่อยนะแต่เราบอกเลยว่าสนุกแน่โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไม่ตัด
นะ
เดี๋ยวมันไม่ตัด
ไปดูด้วยนะคนอื่นผมตัดเหลือเท่าไหร่
โอเคโอเค
อันนี้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะถือว่าถือว่าก็มานั่งเขาเรียกว่าปกติเนี่ย
โอเค
จะโดนเขาบังคับ
ฮะ
บังคับนั่งอยู่มั่งอะไรมั่งก็ต้องอยู่แต่วันนี้
อ๋อ
ผมถือไพ่เหนือกว่าผมเป็นผู้ถามเขาคือผู้ตอบสุดท้ายผมคือผู้นำเขาคือผู้ตามสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ แจ๋ว